สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง James Gorn 007 ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับผม นะฮะช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับวันนี้ พามาดู รถหล่อๆอีกแล้วพี่ๆครับผม วันนี้มีชุดแต่งชุดใหม่ด้วยนะฮะหล่อมากๆเลยนะครับ Independent นะฮะเป็นชุดแต่งที่เข้ามาเป็นซัพพลายเออร์ใหม่สำหรับ ของฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคุณผู้ชม นะฮะเดี๋ยวผมพามาดูรถ พี่ลูกค้าคันนี้นะครับ หล่อมาก ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันกระจังนงกระจังหน้าตัวนี้มาใหม่หมดเลยนะครับแนวใหม่ นะฮะ เดี๋ยวรอ พี่ๆที่เข้ามาดู ไลฟ์นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมพามาชม นะฮะนี่อยู่ในโรงรีวิวนะครับตอนเย็นๆนะฮะที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะ นี่คันข้างหลังผม สีขาวนะครับเอเวอเรสต์ ตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,565,000 บาทครับพี่ๆนะฮะตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจด้วยนะฮะเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลย
ไม่ได้บวกคันนี้ ไม่มีแพ็กเกจ
ฮะ
คันนี้มีแพ็กเกจแต่มีสเกิร์ตสวยๆ
อ๋อตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจสปอร์ตธรรมดา
อ่า
ขอบคุณพี่ต้นด้วยครับ
ราคาเท่าไหร่พอธรรมดาราคาเท่าไหร่ครับ
1,507,000 บาท
โอ้ยถูกมากเลย
ถูกไหมฮะพี่นะฮะชุดแต่งโคตรหล่อ Independent
Independent Day
จะเขียนอยู่ข้างหลังตรง Independent Day นะฮะ เดี๋ยวพามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามารับชมเดี๋ยวผมจะ ไล่เลียงว่าเลยตกแต่งอะไรกันบ้างนะฮะตัวนี้ อันนี้พี่เป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เจ้าของใช่ครับผม
ใช่ป่ะ
เป็นพนักงานของบริษัทไรเดอร์ ครับผม
ของบริษัทไรเดอร์
ใช่ใช่ชื่อชุดแต่ง Independent
Independent
ใช่ตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายไรเดอร์
อ๋อจากค่ายไรเดอร์โอเค
มีไฟ daylight ที่สเกิร์ตหน้า
หล่อๆเลยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูเลยว่า สดๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตาเลยนะพี่ๆคันนี้
เอาไว้วันนี้ถึง4 ทุ่มแล้วเดี๋ยววันหลัง
กระเท่นี่ไงนะฮะ นะครับสีดำเงาดูกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เขาเรียกว่าแนวตั้งลงมาแบบนี้ นะฮะ ตัวนี้เป็นสปอร์ตธรรมดานะครับไม่ใช่สปอร์ตบวกแพ็คขออนุญาตนิดนึงเมื่อกี้พูดผิดไปนิดนึงมองแวบๆเหมือนสปอร์ตบวกแพ็คนะฮะดูชุดแต่งนะครับ บัมเปอร์หน้านี่แบบนี้เลย หล่อๆครอบมาถึงนี้นะเราไม่มีการตัดแต่ง body นะครับพี่ๆที่นี่เราใส่ชุดแต่งไม่มีการเจาะ body รถไม่ทำให้รถ เสียหายด้วยนะฮะเนี่ยเป็นเหลี่ยมเป็นสันมี daytime running ตรงสเกิร์ตด้วย นี่ฮะ นอกจากจะ daytime ที่เป็นสัญลักษณ์ของ ตัว C Cam ของ Ford แล้วตรงนี้ก็มีนะครับแล้วก็มีคำว่า Everest มาให้นี่หล่อๆแบบนี้เลยถ้ารุ่นไหนที่จะมีกล้องหน้าตรงนี้จะเป็นกล้องให้เรียบร้อยนะครับไม่มีการเจาะนะครับผู้ชมนะแต่นี่มันตรงรุ่นเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีกล้องคุณผู้ชม นะครับ เอียงไหม นะครับกล้องเอียงไหม นะครับนี่ให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้ราคา 1,507,000 บาทนะครับ ไม่มีกล้องรอบคันถ้าเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจก็จะมีกล้องรอบคันนะคุณผู้ชมนะมี Adaptive Cruise Control นะครับกล้อง Centering ด้านบนกระจก นะครับตรงนั้นนะตรงกระจกด้านบนจะมีที่ตัวเซ็นเซอร์จับแสงแล้วก็ตัวจับคนเดินถนนเบรกตัวนี้เป็นหม้อลมธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวบวกแพ็กเกจก็จะเป็น Electronic Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้าที่ทำงานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control ที่รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัติทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้านะฮะไฟหน้าก็เป็นแบบ Multi Reflector เหมือนกันนะครับเป็น LED สะท้อนโคมแบบนี้ซุ้มล้อด้านข้างเรียบๆนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัดสีดำเงาสวยงามมากนะฮะ ตัวนี้ล้อเปลี่ยนเป็นของ Oasis นะครับขอบ 20 ใส่ยาง HT นะครับหรือยางเรเดียลนั่นเองนะครับเน้นใช้งานในเมืองนะคุณผู้ชมนะ เครื่องยนต์ก็เป็น 2.0 ลิตรนะครับเทอร์โบเดี่ยวหรือ single turbo 170 ม้านะครับแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรเกียร์ออโต้ 6 speed นั่นเองพาดูรอบๆกันเลยนะฮะนี่หล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหลังก็สเปคเดียวกันครับล้อ สเกิร์ตท้ายนี่นะฮะ มีท่อออกคู่แบบนี้แล้วก็ สัญลักษณ์ของ Independent นี่นะฮะโลโก้เฟี้ยวๆอย่างนี้ไฟท้ายเป็น Full LED เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ใส่คาดท้ายมาด้วยเป็นไง นี่ เป็นชุดแต่งของเขานะ เพิ่มเหมือนกับเป็นตูดเป็ดนะฮะสปอยเลอร์ก็ยาวกว่าเดิมเป็นสีดำ นะฮะตัดกับตัวสีขาวดูสวยงามมากคุณผู้ชม นะกล้องมองหลังมีมาให้นะฮะเซ็นเซอร์หลัง มีมาให้เรียบร้อย พี่ต้นขับถอยหลังให้ดูหน่อย นี่ นะฮะ ไฟถอยก็เป็นแบบ LED นะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เป็นไง สุดจัด อ๋อ <laughs> นี่นะครับไลฟ์สดกันนะพี่ๆดูเลย หล่อมาก นะฮะหล่อมาก นะครับใครที่ว่าอยากได้ตัวล้านกลางๆนะครับตัวนี้ เขาเรียกว่าตอบโจทย์ ค่อนข้างดีเลยนะถ้าไม่ซีเรียสเรื่องฟังก์ชันเป็นบวกแพ็กเกจนะฮะถ้าเป็นบวกแพ็กเกจก็จะได้ฟังก์ชันความปลอดภัยเหมือนตัวท็อปเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control กล้องรอบคันนะฮะเบรกเป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster นะครับหน้า กล้อง Centering แล้วก็หน้าจอด้านในจะเป็น12นิ้วเหมือนตัวท็อปนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้บวกแพ็กเกจเป็นตัว10นิ้วนั่นเองนะฮะ นี่ครับ STM ผมคนสวยนะครับ เจสซี่ นะฮะ เตรียมมาเขาเรียกว่าจะรีวิวอยู่เหมือนกัน เป็นไงครับพี่ๆหล่อไหม นะครับหล่อมากๆนะเดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่นะภายในหน้าจอก็จะเป็น10นิ้วแบบนี้นะครับเกียร์ เป็นออโต้6 speed นะครับ หน้าจอ มาตรวัดเป็น8นิ้วนะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า 100% พร้อม multifunction เบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะฮะแล้วก็แอร์แบ็กมีให้ด้วยกัน7ลูกเพิ่มที่หัวเข่ามีอีก2ลูกคุณผู้ชม นะเดี๋ยวเจสซี่จะ รีวิวคันนี้แล้วนะนี่ผมไลฟ์สดผ่านมาให้ดูนะครับพี่ๆ1,500,000 1,507,000 บาทนะฮะ นะครับเดี๋ยวผม พาไปดูด้านหลังกันต่อว่ามีรถหล่อๆอะไรบ้างนี่ผมเห็นพอดีเป็นคันแรกที่ของโชว์รูมนะครับที่แต่งชุดแต่ง ซัพพลายเออร์ใหม่ นะฮะสำหรับเจ้า Independent นะหล่อๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ นะครับเราเนี่ยนอกจากจะมีโรงแต่งรถนะครับอู่สีเราก็มีที่นี่นะครับพี่ๆเข้ามาครบวงจรเลยครับประกันเคลมที่นี่ได้หมดเลยนะครับพี่ๆนะฮะโชว์รูมเรายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย3ปีซ้อนไม่ได้มา เพราะว่าโชคช่วยนะครับ ความเชื่อถือของลูกค้า สำคัญนะครับแล้วก็ที่บอกต่อกันไปนะฮะว่าที่เนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งนะครับรถปล่อยเดือนหนึ่งเกือบ200คัน150คันขึ้นนะครับพี่ๆเข้ามาดูโชว์รูมเยี่ยมชมได้ว่าบางคนเขาจะบอกว่า เราไปแต่งข้างนอกมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงแต่งด้วยนะฮะเราจบจากที่นี่พี่ขับหล่อๆป้ายแดงออกไปนะครับซัพพลายเออร์ต่างๆไม่ว่าเป็นโช้คอัพ Profender นะครับเบรกนะล้อยางทุกอย่างมาลงที่นี่หมดเพราะว่าเรามียอดให้กับซัพพลายเออร์แน่นอนนะครับซัพพลายเออร์เขาก็จะไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้ ยอดเราเยอะพูดง่ายๆว่ายอดเราเยอะนะครับเราก็สามารถให้ sub มาลงเลยไม่ใช่ร้านค้ามาลงนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมพามาดู นี่มาดูสต็อกขออนุญาตกลับกล้องอีกนะ นี่ฮะ นี่รถเพิ่งลงเมื่อคืนกัน เอียดๆเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะ นะครับหรือเอเวอเรสต์นะครับมีหมดทุกรุ่นล่าสุดแพลทินัมก็ลงกันมานะฮะนี่ก็กระบะกำลังตกแต่งกันอยู่ แต่งใส่ลงใส่ล้อขอบ18ตัวนี้มีโปรนะครับโปรชุดแต่งอะไรเราก็มีให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็น cab นะคุณผู้ชมนะ XL Plus นะครับใส่ล้อนะครับนี่แถมให้ลูกค้านะครับสำหรับล้อขอบ17สวัสดีครับ ล้อขอบ17ยาง AT Zoom Max นะฮะกระจังหน้า ใส่ของทรงแรปเตอร์นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับเป็นไฟหน้าสะท้อนโคมนะครับ170แรงม้าแรงบิด405นิวตันเมตรเช่นเดียวกันตัวนี้เทอร์โบเดี่ยวนะฮะหล่อๆ clean clean นี่ cab ก็แต่งหล่อได้คุณผู้ชมนะใส่ล้อแม็กแบบนี้เห็นไหมฮะนี่บันไดคงบันไดข้าง เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูโรงแต่งกันต่อ นี่อีกหนึ่ง นี่ครับรถ test drive เรามีรถ test drive เกือบทุกรุ่นนะนี่สปอร์ต 4x2 นะครับพี่ๆอ้าวนี่ครับ นี่พามาดูสุลต่านหนึ่งลำสุลต่าน wrap เทาลัมโบ wrap สติกเกอร์ตัวนี้เป็นสปอร์ตเหมือนคันที่ในโรงรีวิวนะสีขาวแต่ตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมพามาดู นะ Adaptive Cruise Control ตัวนี้เรดาร์ที่เหมือนตัวท็อปนะครับกล้อง มีมาให้รอบคันนะครับด้านหน้าด้วยนะครับด้านข้างใต้กระจกแบบนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับมุมมองแบบ Bird Eye View ตัวนี้แต่งสุลต่านเนี่ยพี่ๆ wrap สติกเกอร์นะครับสีเทาลัมโบนั่นเองนะครับไฟหน้า multi-reflector wrap สีชาเพิ่มความดุดันใส่ ครอบไฟหน้านะฮะเซ็นเซอร์มีให้ด้วยกัน 4 จุดคุณผู้ชมชุดแต่ง Victor V2 แบบนี้เลยนะฮะหล่อๆตัวนี้ชุดแต่งยอดฮิตเลยนะพี่ๆนะกระจังหน้าเป็นของ Raptor V6 นั่นเองพร้อมไฟ mini light ตัวนี้ 3 ดวงนะครับพี่ๆ นะครับตัวนี้ เป็นสีขาวพี่ๆเลือกได้นะว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มมีให้เลือก 2 สี FORD เนี่ยทำการตกแต่งผมแต่งให้ลูกค้าอยากได้ Kevlar คาร์บอน Kevlar นะฮะเรา นี่เห็นไหม คำว่า FORD จะเป็น Kevlar เห็นไหมครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะแล้วแต่เลยออกแบบมาช่วยกันออกแบบกันได้นะครับกระจก ครอบเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับคิ้วล้อคาร์บอน Kevlar นะฮะล้อเป็นล้อ JP Racing ตัวนี้ขอบ 20 นิ้วก้าน Y แบบนี้เลยนะครับ ใส่เบรกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ 6 pot นะครับพาราเมล่า 20Z จานขยาย 410 มิลด้านหน้า ด้านหลังเป็น 400 มิลนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าโหลดเตี้ยลงมาอีก นี่ พี่ๆดู นี่ 1 ฝ่ามือนะครับ โหลดเตี้ยลงมาใส่ปีกนกปรับองศา ชุดโหลดของ Pro Fender นะฮะเห็นแดงๆ sub tank ปรับ 8 ระดับตัวนี้เป็น OEM 2.5 เป็นตัวท็อปของ Pro Fender พี่ๆนะครับ ตัวนี้จบเลยสามารถยกสูงโหลดเตี้ยได้หมดเลยนะเป็น strut ปรับเกลียวเรียบร้อยนะฮะพี่ๆ แล้วแต่งบประมาณครับ มีงบเท่าไหร่เราก็จัดให้ได้หมดเลยนะครับพี่ๆนะ ยาง Toyota Open Country นะครับ เป็น 275 55 R 20 ตัวนี้เป็นยาง RT นะฮะขับได้ทั้งถนนเรียบ นะถนนดำถนนขรุขระนะฮะด้านหลัง นี่นะครับลูกตัวนี้ลูกค้าตกแต่งเกือบ 400,000 กว่าเลยนะ 400,000 กว่านะครับ ตัวเนี้ย เห็นไหมล้อด้านหลังนะครับ ท่อเป็น HKS ด้วยนะครับ HKS นะครับของ แบรนด์ยุ่นนะครับ ปลายคาร์บอนแท้แบบนี้เลย ด้านหลังหล่อๆนะฮะชุดแต่งเห็นไหมครับ นี่เป็นท่อหลอกนะแลบสีดำเรียบร้อยทำสีให้เรียบร้อย พี่ๆนะครับ สปอร์ตเห็นไหมฮะสัญลักษณ์ของสปอร์ตครับไฟท้ายทำเป็น smoke แบบนี้เลย LED สปอยเลอร์ท้ายนี่ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ มือจงมือจับเนี่ยเป็นในนี่หมดเลยนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็มือเปิดเนี่ยเป็น keyless เราไม่ต้องใช้กุญแจกดรีโมทแล้วนะครับ แค่ล้วงไปมันก็เปิดกดก็ปิดแค่กุญแจอยู่กับตัวแค่นั้นเอง นะ นี่ตัวนี้มี AdBlue นะครับ ปี 2024 หล่อไหมฮะ นี่คือสุลต่านนะครับ งบแต่งบางคนบอกว่าตัวซื้อตัวนี้ก็จบแล้วได้ฟังก์ชันนะฮะนี่กล้อง centering ตัวเนี้ย นะตรวจจับคนเดินถนนเห็นไหมฮะแล้วก็ เบรกให้ด้วยเป็นเซ็นเซอร์ไฟด้วย เพราะว่าไฟมัน auto ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับคนเดินถนนนะ เนี่ยฟังก์ชันความปลอดภัยเหมือนตัวท็อปเลยล้านกลางๆ1.565 ล้านคุณผู้ชมนะครับ ถ้าตัวท็อปก็จะเป็น1.9 ล้านนะเก็บเงินส่วนต่างตรงนั้นมาแต่งใส่เบรกใส่ล้อดีๆนะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะ
กันได้เลยนะคะทักทายสวัสดีกันได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ขออนุญาตกลับหน้ากล้องนะ
<laughs> น้องบุ๋มน้องบุ๋ม
นะคะ นี่นะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว อันนี้ใส่ล้ออย่างเดียว
สปอร์ตไม่มีแพ็กเกจ
ใช่ ตัวนี้เป็นสปอร์ตนะครับ ธรรมดานะครับ เปลี่ยนล้อก็หล่อแล้วเห็นไหมฮะ
บาทค่ะ ตัวรถเป็นสีดำแดงนะคะ
ด้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ สปอร์ตบวกแพ็กเกจเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้เป็นสีเทาดำฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมเนี่ย กระจังหน้ามีให้เลือกหลายแบบ ตัวนี้เป็นของวิกเตอร์ตัวใหม่เหมือนกันนะครับ ทรงเหมือนแกรนด์เชอโรกี เป็นแนวเขาเรียกว่าแนวตั้งแบบเนี้ย แนวตั้งนะไฟ mini light 3ดวง ตัวนี้เป็นสีส้มนะคุณผู้ชมนะ Adaptive Cruise Control มีเพราะว่าเป็นบวกแพ็กเกจนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มี Daytime Running ตรงนี้เรียบร้อย เซ็นเซอร์4จุดนี่รอๆนะครับตกแต่งนิดหน่อย เป็นไงคุณผู้ชมตัวนี้ไม่ได้โหลดนะครับ แต่ใส่ล้อนะครับ ลายยอดฮิตเห็นไหมฮะ ใส่ล้อมาแบบเนี้ย เนี่ยแค่นี้ก็หล่อแล้วพี่ๆนะครับ คือรถ body มันหล่ออยู่แล้วแต่งไงก็หล่อพูดง่ายๆฟอร์ดเอาใจนะครับไม่ได้อวยแล้วแต่ผมส่วนตัวผมก็ชอบอยู่แล้วนะผมขายฟอร์ดผมก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะว่ารถมันดียังไง option ยังไง นี่คือโรงแต่งเนี่ยครับเราแต่งจากที่นี่นะพี่ๆนะเนี่ยดูรถลูกค้าจองมาเห็นไหมฮะมีหมดเลยแรปตรงแรปเปอร์นะครับเอเวอเรสต์นี่เห็นไหมส่วนมากจะเป็นเอเวอเรสต์ขายดีจริงๆผมบอกเลยขายดีจริงๆนี่สปอร์ตบวกแพ็ก2คันเลยนะครับนี่2คันเลยสีดำแบบนี้เลยฮะเห็นไหมฮะชุดแต่งวิกเตอร์กระจังหน้าแรปเตอร์นะครับหล่อๆกันแบบเนี้ยแค่ใส่ล้อมันก็หล่อแล้วคุณผู้ชมนี่นะบางคนไม่ได้บอกว่าต้องการเยอะแยะเบรกแค่นี้ผมก็พอแล้วไม่ได้ขับรถเร็วไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับช่วงล่างเดิมมันก็ firm อยู่แล้วนะครับเพราะมีระบบวัดลิงก์มาด้วยนะครับด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นแรปเปอร์นะครับพี่ๆนี่สีเทา Conker Grey ก็คือเทาแลมโบแหละครับแต่ว่าภาษาฟอร์ดเขาเรียกเทา Conker Grey นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่าตัวท็อปสุดนะครับพี่ใหญ่ V6 เบนซินนั่นเองครับ 1,949,000 บาท 1949นะฮะเกือบ 2 ล้านฟังก์ชันเหลือๆแรงม้าเนี่ยโอ้โหทะลุไปเลยนะครับยังไงพี่นะฮะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับแรงมากนะครับแต่ก็มาด้วยกับตัวที่ว่าน้ำมันนะแรงด้วยน้ำมันก็กินปกตินะครับพี่ๆนี่เป็นกระจังหน้าแท้สเกลแท้แรปเตอร์มันจะใหญ่กว่าตัวปกตินะครับที่เราใส่ให้ลูกค้าที่เป็นงานเทียบแท้นะครับกระจังหน้าวัสดุก็เป็นวัสดุพิเศษเป็นพลาสติกคอมโพสิตนะยืดหยุ่นได้ดีไม่กรอบเวลาโดนแดดแตกง่ายอะไรเงี้ยมีความยืดหยุ่นได้ดีมากๆพี่ๆนะเกิดริ้วรอยได้น้อยเป็นโดนขูดโดนขีดอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นรอยนะฮะซุ้มล้อเหมือนกันเช่นเดียวกันนี่นะฮะล้อก็เป็นฟอร์ดนะคุณผู้ชมล้อฟอร์ดขอบ 17 ใส่ยาง BF Goodrich นะครับช่วงล่างก็เป็นโช้คอัพของ Fox นะครับ Internal Bypass Light Valve ปรับไฟฟ้า ท่อคู่นะครับมีโหมดบาฮาขับใช้ความเร็วในทะเลทรายได้ด้วยนะฮะพวงมาลัย Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยภายในหรูหราเลยเนี่ย นี่ฮะภายใน Raptor จะตัดแดงแบบนี้พี่ๆเห็นไหมฮะเบาะเป็น bucket seat เขาเรียกว่าโอบรัด ผู้ขับขี่นะรัดแบบเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ไม่ให้ตัวคนเวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ยถลายไปไหนได้นะฮะ โอบกระชับ body ได้ดีมากๆด้วยนะครับเกียร์เป็น e-shifter 10 speed พี่ๆนี่นะครับเป็น e-shifter 10 speed นะครับโหมดขับขี่7ฟังก์ชัน นะหน้าจอแบบนี้นะครับมี paddle shift ที่พวงมาลัยให้นะฮะ เราสามารถปรับเกียร์เป็น manual อะไรตรงนี้ได้หมดเลย เนี่ย สุด ที่สุดของแจ้แล้วครับพี่ๆนะ ภายในเนี่ยเบาะเป็นไฟฟ้าด้วย สุดแล้วลำเนี้ย นะฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆ อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสุลต่าน Everest Wildtrak ตัวนี้ตัวท็อปสุดสำหรับ Everest แล้วไม่นับรวมตัว V6 นะ Platinum นะ ตัวนี้ 1,922,000 บาทครับพี่ๆ เครื่องยนต์ bi-turbo เทอร์โบคู่ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร เกียร์ e-shifter 10 speed นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix LED ไฟหน้าอัจฉริยะปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ calibrate หาองศามุมถนนได้ด้วย หลบหลีกเพื่อนร่วมทางได้ เลี้ยวตามมุมล้อได้นะครับ เป็นความชาญฉลาดของไฟหน้าของ Ford รุ่นนี้เลยนะฮะ แล้วก็เราแค่ตั้งไว้ที่ auto มันก็ทำงานของมันเองนะฮะ นี่ครับ ล้อเป็น flow forming ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เบรกให้เรียบร้อยโหลดเตี้ยลงมา 2 นิ้ว หล่อๆแบบนี้เลยยาง Toyota Open Country 275 55 R20 นะครับ หน้าหลังหน้า 6 pot หลัง 4 pot แบบนี้นะพี่ๆนะ นะครับ ตัวนี้มี AdBlue เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเติม AdBlue นะครับ เพื่อได้ค่ามลพิษ ของ Euro 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาง่ายๆคือเวลาเราสตาร์ทรถในบ้านนะไม่มีกลิ่นแล้วกันนะพี่นะไม่มีกลิ่นพวกคาร์บอนตัวนี้ชุดแต่ง AKC ตัวใหม่ล่าสุดนะครับหล่อแล้วแต่นะพี่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Victor ชุดแต่ง Y ชุดแต่ง Raptor นะครับเราจัดให้ได้หมด AKC หรือว่าเมื่อกี้ล่าสุดที่ไลฟ์ไปตอนช่วงแรกๆกับ Independent นะนี่ก็อีกหนึ่งคัน นี่ก็ใส่เบรกเห็นไหมพี่ คือแต่งกันแบบนี้เป็นว่าเล่นที่ฟอร์ดพระนครเกษมนมินทร์นะ ตัวนี้เป็น Brembo 20Z นะครับทำสีเทา เป็นไง เทาดำสวยอ่ะดูหรูหรานะครับ hub สีแดง นี่เอ้ย hub สีเหลืองทุกทีเป็นสีทองนะครับ ตัวหนังสือ สีแดงนะครับ ได้หมดเลยอยากทำสีไหน เบรกอยากได้สีไหน ผมทำให้ได้หมดเลยนะฮะ ยางเป็นมิชลิน Primacy นะครับ SUV ตัวนี้เป็นไง ยางก็แพงแล้วพี่นะครับ ชุดโหลด นี่เป็นไงครับปีกนกปรับองศา sub tank ปรับ 8 ระดับนะฮะนี่ sub tank อยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้สามารถยกสูงต่ำได้หมดเลยนะตัวนี้เป็นตัวล้านกลางเหมือนกันนะก็แต่งเต็มนะครับ แต่งเต็มนี่สปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็น Wildtrak Panda wrap หลังคาดำ หล่อ นี่ครับน้องๆก็กำลังไลฟ์สดกันอยู่ นะรถมันหล่อเราไลฟ์ได้ทุกวันเพราะรถมันไม่เหมือนกันสักวันหนึ่ง นะอันนี้แบบ body เดิมธรรมดาสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับที่มาก็ล้อที่ให้มาก็เป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะพี่ๆนะเนี่ยกำลังตกแต่งตัวนี้ยังไม่ได้ทำการดัดแปลงอะไรเลย ใส่แค่ชุดแต่งวิกเตอร์แล้วก็ใส่กระจังหน้า FORD นะครับ นี่เป็นกระบะ ตัวนี้ก็เป็น Stormtrak นะครับ Luxury นะครับ Luxury เลยคันนี้ เขาเรียกว่ากระบะราคา1.4 ล้านครับ1.414 นะฮะเป็นไง ตกแต่งเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ถอยจอดเองอัตโนมัติได้นะครับกระบะประเภทนี้ไม่ได้เอาไปเขาเรียกว่าไม่ได้เอาไปบรรทุกนะคือใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติตัวนี้ใส่ ตัว ยกเห็นไหมฮะปีกนกใส่หมดเลย sub tank เนี่ยโช้คอัพเปลี่ยนเป็น Profender เรียบร้อยนะพี่ๆนะลูกหมากกันโคลงยังต้องเปลี่ยนเลยครับพี่เพราะว่าอะไรอ่ะ มันยกสูงขึ้นมา2นิ้วนะครับความยาวของลูกหมากกันโคลงเดิมเนี่ยมันยืดไม่ถึงนะฮะตัวนี้ก็ต้องใส่ที่มันยาวกว่าหรือปรับขนาดลดได้เพิ่มได้นะครับปีกไอตัว ลูกหมากกันโคลงตัวนั้นนะฮะใส่ล้อของเลนโซ่นะครับยางโตโยต้า RT ตัวนี้มีระบบถอยจอดอัจฉริยะให้ด้วยนะครับ210แรงม้า bi-turbo 500แรงบิดนะครับเกียร์ e-shifter เหมือนแรปเตอร์เลย นะครับ10 speed นะฮะนี่ เย็นๆแบบนี้นะฮะ เลิกงานกันแล้วรถก็ยังตกแต่งกันอยู่นะครับแต่วันไหนรถเร่งรีบปล่อยรถเยอะเราก็ ทำงานไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับล้อมีให้เลือกหลายลายมากครับพี่ๆเลือกจากที่นี่ไปเลยนะฮะ จบจากที่นี่ที่นี่ก็เหมือนร้านแต่งรถอะพี่นะซัพพลายเออร์มาเองนะครับไม่มีเขาเรียกว่า เอามาจากที่อื่นมาทำนะครับเราก็รับประกันให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ นะเดี๋ยวเดินพาไปดูสต็อกอีกหน่อยนะพี่ๆนะ ด้านหลังยังมีสต็อกอีกเพียบเลย
ขออะไรจ๊ะ
นะฮะนี่มาดูสต็อกรถกัน เนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจองมาแล้วไม่ได้รถรอรถช้าไม่ต้องกลัวนะพี่ๆนะ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ มีทุกรุ่น นะครับจองมาได้เลยครับพี่ๆแล้วที่นี่ จองแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับไม่ต้องวางเงินจองไฟแนนซ์ผ่านค่อยโอนเงินจองมานะครับ คือเพราะว่าบางเราจะ safe ในกรณีที่ว่า จองมาแล้ว ลูกค้าบางที เคสเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราไม่ต้องเสียเวลาทำ โอนเงินจองกลับอะไรเงี้ยมันเสียเวลานะครับอีก40กว่าวันนะฮะนี่แพลทินัม พี่ใหญ่สุดของเอเวอเรสต์นะครับเครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ลิตรนะครับ V6 เลยตัวนี้แพลทินัมตัวนี้2,279,000 บาทนะครับตัวนี้มีคิวเรียบร้อยแล้วเพราะว่าที่จองมา250คันที่นี่ปล่อยประมาณ10กว่าแล้วนะครับ10กว่าคันแล้วนะเกือบจะ20แล้วครับตอนนี้เรารถยังจะลงคืนนี้อีกนะครับสำหรับแพลทินัมที่จองมาล็อตแรกใน350คันนะครับแล้วตอนนี้ฟอร์ดเขาก็เปิดจองใหม่นะครับเพราะว่าลูกค้า request กันเข้ามาเหลือเกินไม่ทันมั่งนะฮะนี่ก็สีขาวอีกคันหนึ่งครับพี่ๆนี่เพิ่งลงเมื่อคืนเดี๋ยวนี้ลงอีกนะฮะนี่แพลทินัมนะครับสีขาวแบบนี้ก็เพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับพี่ๆเป็นไงนะครับล้อขอบ21นะครับนี่ฟังก์ชันมีเบาะเย็นเบาะอุ่นให้เรียบร้อยไฟหน้า biometric นะครับกระจังหน้าจอพรีเมียมนะครับเหมือนกับโครเมียมนะแต่จะออกแบบด้านๆนิดนึงมันจะดูหรูหรา luxury นิดนึงนะฮะ สัญลักษณ์คำว่าแพลทินัมมีมาให้นี่ เป็นไงฮะ รอนี่คือสต็อกนะครับส่วนหนึ่งเป็นสต็อกอีกส่วนหนึ่งลูกค้าจองแล้วเตรียมตัวเข้าโรงตกแต่งนั่นเองนะครับ นะจอดกันแบบนี้เลยนี่เรียงแถวกันแล้วก็มีส่วนที่อยู่ในตัวอาคารอีก เยอะนะครับไม่ต้องกลัวว่าฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ไม่มีรถส่งมอบนะครับพี่ๆนะโอเค20 กว่านาทีได้อยู่นะครับแต่ผม ปิดไลฟ์แล้วนะครับเย็นๆค่ำๆแบบนี้นะครับยังไงก็สนใจติดต่อมาที่ 065-565-2629 ยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับทำงานอะไรออกรถได้ไหมเงินเดือนเท่าไหร่ แนวทางการตกแต่งนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับโทรมาที่ 065-565-2629 นะครับผมมีช่อง YouTube Channel ด้วย James Gorn 007 เช่นเดียวกันเข้าไปดูรีวิว ฉบับเต็มๆนะครับเวลาเรารีวิวรถ Product รถฟังก์ชันรถไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้กำจัดเวลาสักเท่าไหร่นะครับแต่ Facebook เนี่ยมันจะเป็นไม่เกินประมาณ5นาทีจะรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ สนใจก็ เข้าไปดูได้นะครับพี่ๆวันนี้ผมกรที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ James Gorn 007 ลาไปก่อนพี่ๆขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยวันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับพี่ครับ